จากนั้นพอเราปั๊มเสร็จแล้วตัวเลขเริ่มนิ่งให้เราปล่อยนิ้วนะครับ เราก็ได้ค่าของแร่ที่อยู่ในดิน หลังจากนั้นเครื่องก็จะเดินเงียบได้ความลึกดีที่สุด เสียงฮัมขาดเนี่ยเป็นการบอกกับผู้ใช้ว่า กำลังเจอโลหะที่เราตัดออกจากการค้นหา สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพ พบกับผมเบลปีนัทและยังอยู่กับอาจารย์ป้าป้า
ชุดเดิม
ครับชุดเดิม
น้ำไม่อาบ
หนาวไหม
<laughs> โอเคครับวันนี้
หลังจากที่เรานอนตื่นกันแล้วเรียบร้อย <laughs> เลยก็ยังอยู่ในห้องห้องพักของอาจารย์ป้าป้าครับบุกห้องอาจารย์
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของการตั้งค่านะครับ แล้วก็การใช้งานหลังจากที่ อี พี ก่อนเราได้ดูเรื่องของกายภาพภายนอกในการประกอบนะครับ ว่าได้รับเครื่องมายังไง มีอะไรบ้าง และประกอบแบบไหนเราดูกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนคุณเบลนะฮะในการใช้งานเครื่องตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงขั้นสูงกันเลยทีเดียว ซึ่งใน อี พี นี้ก็จะเป็นการตั้งค่าทั้งแบบละเอียดและเออหยาบแล้วก็แบบละเอียดนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราก็จะมีการลงหน้างานจริงด้วยใช่ไหมคุณเบล
ครับผม
ครับ เดี๋ยวคุณเบลก็จะพาไปออกงานนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู
พาไปออกงาน พาไปออกงาน
เดี๋ยวเราพาน้องๆไปออกงาน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าการตั้งค่าการใช้งานเครื่องนั้นทำยังไง พร้อมแล้วไปกันเลย
ไป ไปครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะฮะ อันนี้ก็เครื่องน็อกอยู่ในมือคุณเบลละ ต่อไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูปุ่มหน้าจอกันก่อนนะครับ สังเกตว่าน็อกเนี่ยจะมีปุ่มที่ด้านข้างนะครับจำนวน สี่ ปุ่มนะครับ นอกเหนือจากปุ่มด้านหน้า panel ที่เราเห็นกันตรงบริเวณนี้ใช่ไหมฮะ เรามีปุ่ม อ่า เดี๋ยวนะผมขออนุญาตบังแสงไม่รู้ ต้องต้องจากด้านนู้น อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ จะเห็นนะฮะ ทางนี้ สอง ปุ่มนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งก็มีอีก สอง ปุ่มนะครับ อ่า จะมีปุ่มด้านข้างนะครับ อ่ะ แล้วก็ปุ่มด้านหน้าครับ สังเกตว่านี่คือจำนวนปุ่มของน็อกนะครับ ปุ่มด้านข้างมุมซ้ายนี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ มีหน้าที่ในการเปิดปิดและรีเซ็ตการตั้งค่านะครับ ส่วนปุ่มที่สอง ปุ่มนี้คือปุ่ม ไฟนะครับ ในการเปิดปิดไฟในรุ่นของ หกร้อย นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดมีไฟ สอง ระดับนะครับ ส่วน Nox แปดร้อย นั้นมีไฟทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ปุ่มทางด้านนี้ อ่า เป็นสัญลักษณ์เหมือน Wi-Fi ใช่ไหมครับ ปุ่มนี้ไว้ใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ไร้สายนะครับ ทั้ง ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์ แปด และหูฟังไร้สายบลูทูธนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่น แปดร้อย มีไว้สำหรับ เรียกการตั้งค่าที่เราชื่นชอบที่เราเซฟเก็บไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง เป็นการตั้งค่าคนละส่วนกับตั้งค่าของโรงงานนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายกันภายหลัง ส่วนปุ่มด้านในมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ก็มีปุ่มรูปจานครับ ปุ่มตัวนี้มีไว้เปลี่ยนโหมดการค้นหานะครับ ซึ่ง Equinox เนี่ยมีโหมดการค้นหาทั้งหมด สี่ โหมดหลัก แปด โหมดย่อยนะครับ ในรุ่น แปดร้อย แล้วก็ หก สาม โหมดหลัก หก โหมดย่อยในรุ่น หกร้อย นะครับ อ่า แล้วก็ ไล่ทีละปุ่มก็ได้ครับ เอาปุ่มด้านบนก่อน ปุ่มบวกลบนะฮะ
อ่ะ
อ่า ปุ่มบวกลบนะครับ ก็ชื่ออย่างที่บอกครับ เป็นการเพิ่มค่าหรือตั้งค่าอะไรบางอย่าง ทั้งบวกและลบ ตรงกลางเป็นปุ่มการตั้งค่านะครับ เข้าสู่การตั้งค่าของเครื่อง ปุ่มถูกผิดนะครับ มีไว้เลือก อ่า ถูกหรือผิดนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ปุ่มรูปเกือกม้านะครับ
<laughs>
ปุ่มนี้เป็นปุ่มการ อ่า บังคับการตัดเหล็กอย่างรวดเร็วนะครับ อ่า หรือไม่ก็เรียกคืนตั้งค่าการตัดเหล็ก พูดง่ายๆว่า All Metal Mode นั่นแหละ ก็คือสมมติถ้าเรากดปุ่มนี้หนึ่งจึ๊ก เครื่องมันก็จะไม่ตัดอะไรเลยนะครับ หรือต้องกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาสู่การตั้งค่าการตัดโลหะมาตรฐานที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนปุ่มกลาง ปุ่มนี้คือปุ่มชี้เป้านะครับ เข้าสู่โหมดการชี้เป้าเพื่อระบุตำแหน่งของที่ชัดเจน และปุ่มสุดท้ายที่เป็นรูปเหมือนคลื่นหัวใจ ตัวนี้คือปุ่มปรับความถี่ในการใช้งานนะครับ ซึ่ง Equinox เนี่ย ในรุ่น หกร้อย สามารถเลือกใช้ความถี่เดียวได้ สาม ความถี่นะครับ นั่นคือ ห้า สิบ แล้วก็ สิบห้า ส่วนในรุ่น แปดร้อย นั้นสามารถใช้ได้ถึง สี่ เอ่อ ห้า ความถี่นะครับ คือ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ และ สี่สิบ แต่ว่าในเฟิร์มแวร์รุ่นปัจจุบันนะครับ มีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งนั่นก็คือ สี่ กิโลเฮิรตซ์ทั้งรุ่น หกร้อย และ แปดร้อย นะครับ เพื่อให้ได้ความลึกมากขึ้น ซึ่งแล้วแต่คนชอบว่าชอบไหมนะครับ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยชอบใช้ Multi ไอ คิว มากกว่า เพราะให้ความลึกในการทำงานที่ดีที่สุด อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยครับ การเปิดเครื่องทำได้ยังไงครับ โดยการกดค้างครับ อ่า ใช้แบบใช้มือกดแบบเมื่อกี้ อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นปล่อยมือเครื่องจะบูตนะครับ แปด วินาทีครับ เครื่องก็จะติดการทำงานขึ้นมา อ่า โดยเริ่มต้นที่โหมดการทำงานที่เราเซฟไว้ครั้งก่อนนะครับ เราใช้งานอะไรไว้เปิดมามันจะอยู่อย่างนั้น อ่า นี่คือการตั้งค่าของ Nox นะครับ เดี๋ยวเราทำการรีเซ็ตเครื่องกันก่อน สมมติว่าเราตั้งจนเพี้ยน การรีเซ็ตทำยังไงครับ คุณเบลรู้ไหมครับ
ยังไงครับ
อ่า เป็น
กดกดค้างไว้หรือเปล่าครับ
เออ เกือบถูกครับ แต่เราต้องปิดเครื่องก่อน
อ๋อ
อ่า ลองดูครับ ปิดเครื่องเลยฮะ กดหนึ่งจึ๊ก โอเคครับ ทีนี้เปิดเครื่องขึ้นมาแต่อย่าปล่อยมือครับ อย่าปล่อยนิ้วนะครับ ค้างไว้ เดี๋ยวเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ ปล่อยนิ้วเลยครับ เห็นไหมฮะ มันขึ้นคำว่า เอฟ พี พอปุ๊บ เครื่องรวนทันทีเพราะเครื่องกลับสู่การตั้งค่าโรงงาน
อืม
อ่า ทีนี้คุณเบลลองกดลบครับ เพื่อลดความไวภาครับลด กดลบไปเลยครับ กดค้างไว้ได้เลยครับผม โอเคครับ กดชี้เป้าหนึ่งครั้งครับ นะ เครื่องก็สู่พร้อมการทำงานแล้วนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้เรามาดูหน้าจอกัน เรามาอธิบายกันทีละสเต็ปทีละส่วนนะครับ อ่า เห็นไหมนะ โอเค ผมขออนุญาตเคลื่อนตัวหน่อย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานครับ เราจะเห็นว่าหน้าจอแต่ละจอเนี่ยจะมีสถานะการแสดงผลที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตเปิดไฟเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูก่อน ตัวนี้คือ indicator ของอะไรครับคุณเบล หน้าตาแบตเตอรี่ใช่ฮะ
แบตเตอรี่
ตัวนี้ มีทั้งหมด สาม ขีดนะฮะ เพื่อบ่งบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่เต็ม การใช้งานของแบตเตอรี่ของ Nox เนี่ยสามารถใช้ได้จนแบตหมดนะครับ แต่ว่ายิ่งเราใช้แบตหมดบ่อยเท่าไหร่เนี่ย แบตก็ยิ่งเสื่อมไวเท่านั้นนะครับ ด้านโค้งนี่คือแถบระบุโลหะนะครับ แล้วก็รูปแบบการตัดโลหะ แต่เดิมเนี่ยมันจะมีเต็มนะครับ สังเกตไหมฮะอ่าเต็มนะฮะ เหมือนสายรุ้งเห็นไหมครับ แต่ในการค้นหาโหมดมาตรฐานของ Equinox เนี่ยเขาได้เซตมาแล้วว่าควรจะตัดอะไรจากการค้นหานะครับ ซึ่งในโซนนี้ก็มักจะเป็นแร่แล้วก็เหล็กนะครับ ซึ่งโดยทุกโหมดเนี่ยมักจะตัดเอาส่วนนี้ออกไปเพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานต้องมายุ่งยากใจกับเสียงเหล็ก หรือว่าการขุดชิ้นเหล็กชิ้นเล็กๆนั่นเองครับ โดยที่ของมีค่าอื่นเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณที่แสดงหมายเลข ไอ ดี ครับ เวลาสแกนเจอของหมายเลขจะขึ้นตรงนี้ เริ่มต้นที่ตั้งแต่ติดลบเก้าถึงสี่สิบนะครับ อ่า ซึ่งจะสูงขึ้นตามค่าความเหนียวนำของของ อันนี้เดี๋ยวเราพูดกันทีหลังนะครับ อ่า ตัวนี้บาร์ตัวนี้คือเสาที่เป็นรูปก้นหอยลักษณะอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้คือแถบระบุความลึกครับ หรือพูดง่ายๆว่าแถบระบุความไวของภาครับ ตอนแรกตอนนี้เราเซตไว้ที่หนึ่ง เห็นไหมฮะ บาร์ตัวนี้ก็มีบาร์เดียวนะครับ นั่นหมายความว่าเราเซตเครื่องไว้ที่ต่ำมาก ถ้าเรากดบวกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย บาร์ตัวนี้หนึ่งขีดแสดงถึงระดับ หนึ่งถึงห้า นะครับ พอหกขึ้นไปปุ๊บจะมีเพิ่มขึ้นมาสองขีด เห็นไหมครับ ไปจนถึงสิบ พอสิบเอ็ดปุ๊บจะมีขีดที่สามเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมฮะ เป็นการบอกให้ผู้ใช้รู้ว่าตอนนี้เราใช้ภาครับความไวภาครับที่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งมากยิ่งได้ความลึก ยิ่งใกล้ใกล้มากเท่าไหร่ ยิ่ง ยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งลึกใช่ แต่มากเกินไปก็กวนจนฟังอะไรไม่ออกนะครับ มือใหม่ๆ ควรจะใช้ค่าเริ่มต้นของโรงงานเป็นค่าแรกก่อนในการใช้งานนะครับ เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดหรือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เราไม่ควรจะไปตั้งค่าอะไรแรกๆเลยนะครับ ปล่อยใช้ค่าโรงงานไป แต่ในกรณีนี้ผมต้องลดความไวภาครับลงให้ต่ำที่สุด เพราะว่าไม่งั้นมันกวนนะครับ โอเคฮะ ต่อมาเรามาดูกันแถบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขียนว่าอะไรครับคุณเบล
มันติ
Multi นั่นหมายความหมายความว่าเครื่องตอนนี้ใช้ระบบ Multi ไอ คิว ในการค้นหานะครับอ่าส่วนตรงนี้คือโหมดการค้นหาจะสังเกตว่าเป็นรูปต้นไม้กับที่นั่งนี่คือโหมดสวนสาธารณะนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูการตั้งค่านะฮะ เริ่มจากการเปลี่ยนโหมดในการค้นหาครับ คุณเบลกดปุ่มดำได้เลยครับ เห็นไหมฮะ มันเปลี่ยนไปเป็นยังไงครับ เป็นเลขสองไหมฮะเออ
เป็นเลขสองครับ
เลขสองนี่คือโหมดย่อยฮะอ่ะลองเปลี่ยนโหมดดูอีกครับ เออเห็นไหมฮะ เปลี่ยนเป็นรูป เป็นรูปกังหันใช่ไหมฮะ
ฟิลครับ
field ก็คือทุ่งนาครับ มีทุ่งนาหนึ่งและทุ่งนาสองครับ หลังจากนั้นกดอีกครับ เป็นรูปชายหาดหมวดทะเลครับ
หมดทะเล
ก็มีทะเลหนึ่งกับทะเลสองนะครับ กดอีกครับ เป็น
ทอง
ทองคำ ทองคำธรรมชาตินะครับหนึ่งและทองคำธรรมชาติสองครับ
ครับ
ซึ่งใน Equinox แปดร้อย เนี่ย จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดหลัก แปด โหมดย่อยนะครับ แต่ใน Equinox หกร้อย จะมีแค่ สาม โหมดหลัก และ หก โหมดย่อย ซึ่งจะไม่มีโหมดทองคำธรรมชาติเข้ามาให้เท่านั้นเองนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าในแต่ละโหมดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคุณเบลรู้ไหม มันก็ตรงตรงกับหน้างานของมันนะครับ
ครับ
อ่าคือเราเลือกใช้แรกๆเลยเราเลือกใช้ให้ตรงหน้างานสวนสาธารณะก็ควรใช้ในบริเวณที่เป็นสวนอย่างเช่นสนามเด็กเล่นสนามฟุตบอลในโรงเรียนนะครับหรือตามริมแม่น้ำหรือบริเวณที่มีขยะเยอะนะครับเพราะโหมดนี้ออกแบบมาเพื่อให้เครื่องสามารถรับมือกับ บริเวณที่มีขยะเยอะได้ดี
ครับ
อ่านะครับแยกสามารถแยกแยะชิ้นขยะที่วางอยู่ติดกันกับของดีออกได้ขาดจากกันนะครับทำให้เราไม่ข้ามของดีแล้วมีคนถามหลายๆคนคุณเบลสงสัยไหมว่าหนึ่ง สองมันต่างกันยังไง
สงสัยครับสงสัย
อ่าสงสัยไหมครับ
สงสัยมากครับสงสัยมาก
สงสัยมากมืดมากเลยครับ <laughs> โอเคมาส่งเพราะว่าโหมดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับโหมดหนึ่งกับโหมดสองเนี่ยต่างกันยังไงโหมดหนึ่งนี่จะเน้นเหรียญครับ หรือพระเครื่อง
อ๋อ ครับครับ
ครับผมส่วนโหมดที่สองคุณเบลกดเลยครับโหมดที่สองโหมดนี้จะเน้นออกของที่เล็กลงมาเช่นจิวเวลรี่สร้อยตุ้มหู
ครับ
อ่าเครื่องประดับที่มีขนาดเล็กลงมาหรือแหวนชิ้นเล็กๆในโหมดสองจะให้การตอบสนองต่อของพวกนี้ได้ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นโหมดหลักทุกคนควรเริ่มเนี่ยคือสวนสาธารณะหนึ่งครับเน้นเหรียญเน้นพระเครื่องควรจะเน้นนี้นะครับส่วนถ้าเราโปรแล้วทีนี้เราไปเฮ้ยทุ่งนาทำไงครับเราปรับไปโหมดไหนครับ
ครับ ฟิล
field field นี่คือโหมดทุ่งนาถูกต้องไหมครับ
ครับ
เออทุ่งนาเนี่ยถามว่าทำไมโหมด field แล้วมันแตกต่างกับสวนสาธารณะไงครับอ่าคุณเบลคุณเบลคุณเบลคิดว่าไงครับมันแตกต่างไง
อ่า มันจะได้ลึกกว่า ลึกกว่าหมด
ทุ่งทุ่งนาแตกต่างกับสวนสาธารณะยังไง
ไม่มีขยะ
อ่าถูกต้องครับไม่มีขยะใช่ไหมขยะจะน้อยกว่าถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเครื่องจะเน้นความลึกลดความสามารถในการแยกขยะให้เวลาในการประมวลผลเป้าหมายนานขึ้นนั่นหมายความว่าจะได้ความลึกที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง
ครับใช่ครับ ครับ
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสัญญาณกวนก็มากขึ้นนะครับและความสามารถในการแยกขยะที่อยู่ติดกันห่วยแตกลงอ่าพูดกันแบบบ้านๆนะครับแล้วหนึ่งกับสองมันแตกต่างกันยังไงพอจะเดาออกไหม
สองนี่น่าจะจับชิ้นเล็กลง ได้ละเอียดขึ้น
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
โอ้
สองนี่ชิ้นเล็กลงหนึ่งจะเน้นที่ความลึกนะครับหนึ่งจะเน้นที่ของโบราณที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่คำว่าของค่อนข้างใหญ่ก็คือขนาดตั้งแต่มากกว่าเหรียญขึ้นไปนะครับส่วนชิ้นอ่าที่สองเนี่ยลองเน้นนะฮะจะไปเน้นเครื่องประดับชิ้นที่มีขนาดเล็กลงอย่างเช่นตุ้มหูทองโบราณจี้ทองโบราณหรือแผ่นทองโบราณอะไรอย่างนี้ในโหมดนี้จะตอบสนองได้ดีกว่า
ครับ ครับ
ครับอันนี้คือความแตกต่างโอเคส่วนโหมดต่อไปสำหรับคนที่อยู่ทะเลนะครับโหมดนี้ใช้เฉพาะชายทะเลน้ำเค็มเท่านั้นนะครับน้ำจืดให้ใช้โหมดสวนสาธารณะอ่าโหมดนี้ออกแบบมาเพื่อต่อต้านสัญญาณของเกลือโดยเฉพาะนะครับนั่นจึงเป็นโหมดในรูปของชายทะเลและชายทะเลหนึ่งชายทะเลสองต่างกันยังไงครับ
ชายทะเลสองนี่ต้องหาของเล็กละเอียด
อ่าไม่ถูกครับ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ชายทะเลหนึ่งออกแบบมาเพื่อใช้ในบริเวณทรายแห้งเท่านั้น
อ๋อ ครับ
นะครับ ชายทะเลสองครับกดได้เลยครับ ออกแบบมาให้ใช้บริเวณชายทะเลที่เปียกน้ำและในน้ำทะเลครับ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ส่งผลต่อความนิ่งและความเสถียรของเครื่องเป็นอย่างมาก อ่า เวลาใครไปใช้งานต้องเลือกหน้างานให้ถูกต้อง หลังจากนั้นมีอะไรอีกครับในโหมด แปดร้อย ในเครื่อง แปดร้อย มี
หมวดทอง
โหมดทอง ทองคำธรรมชาติเนี่ย ทองหนึ่งคืออะไรครับ
ทองชิ้นใหญ่
อ่า โหมดสองอ่ะ
ทองเกล็ดทองพวกทองเล็ก
อ่ะไม่ถูกครับ <laughs>
<laughs>
โหมดทองหนึ่ง โหมดทองหนึ่ง ใช้สำหรับหาในบริเวณที่บริเวณนั้นดูแล้วไม่น่าจะมีแร่อยู่ในปริมาณเยอะครับ
อ๋อ
โหมดทองสอง เน้นรับมือกับปริมาณแร่ที่มากๆ อย่างเช่นทองที่อยู่ร่วมกับศิลาแลงหรือว่าแมคเคไมต์
ครับ
แบบนี้ครับ ออกแบบมาแบบนี้ อ่า แต่ถามว่าใช้ทองเนี่ยหาได้ดีไหม อ่ะ แปดร้อยเนี่ย ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คุณ คุณเบลคิดว่าเครื่อง แปดร้อย นี่ซื้อไปใช้ทองนี่จบไหม
จบไหมเหรอ
หาได้ไหม
หาได้
หาได้นะครับแต่ว่าจะดีไม่พอ
ครับ
อ่า การฟังสัญญาณหรือการแยกแยะสัญญาณเนี่ยเครื่องทองจะทำได้ดีกว่า
ครับ
อ่า เครื่อง แปดร้อย ถ้าใครคิดว่า ว่าจะซื้อไปใช้เกี่ยวกับทองเนี่ย ผมยังไม่แนะนำสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นงานเครื่องของงานโบราณที่ใช้ได้รอบตัว เพราะฉะนั้นมันจะดีไม่เทียบเท่ากับเครื่องหาทองอย่าง จี เอ็ม GM1000 Gold Monster หนึ่งพัน เป็นต้นนะครับอ่า
ครับ
แต่สามารถใช้ได้ก้อมแก้ม อ่า จะให้ดีนะครับ จานจะต้องไปเปลี่ยนเป็นจานขนาด หก นิ้วครับ ถึงจะใช้กับงานทองได้ perfect อ่า ถ้าใช้ยิ่งจานยิ่งใหญ่เนี่ย จะโดนสัญญาณรบกวนจากแร่ที่อยู่ในดินจนไม่สามารถฟังสัญญาณของทองได้รู้เรื่อง อ่า พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าชุดต่อไปนะครับ อ่า อันนี้เราได้รู้จักโหมดการทำงานของเครื่อง Equinox แล้วคร่าวๆ ใช่ไหมฮะ
แต่แต่ทองนี่จะเป็นเสียงครางนะครับ
ทองเป็นเสียงคลางใช่ไหม สังเกตได้ยินเสียงคลางผมคิดว่ากล้องก็น่าจะได้ยินเสียงคลางนะฮะ
ครับ
ทองจะเป็นเสียงคลางตลอดนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับเสียงคลางของโหมดทั่วไป ทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำงานกันนะครับ อ่า ปุ่มกดแต่ละอย่างอย่างที่เราได้แนะนำไปแล้วนะครับ ปุ่มเปลี่ยนโหมดนี่เรากดไปแล้วเนาะเมื่อกี้ใช่ไหมฮะปุ่มเปิดไฟปิดไฟนะครับ
ครับ
สังเกตว่า Nox เนี่ย แปดร้อยเนี่ยจะมีไฟอยู่สามระดับนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ อ่า สัญลักษณ์ดวงพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะฮะ ตอนกลางวันเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเห็นใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เปิดกลางอ่อนปิดนะครับ ส่วนใน หกร้อย เฟิร์มแวร์ที่อัปเดตแล้วนะครับ จะมีแรงและอ่อน แล้วก็ปิดนะครับ อ่า ในเฉพาะในตัวที่อัปเดตแล้วนะครับ ทุกวันนี้ถามว่าทางเราอัปเดตให้ไหม เรายังไม่ได้อัปเดตให้นะครับ เพราะว่ามีเสียง feedback ว่าเวอร์ชันสาม มีปัญหาความลึก เขาบอกว่ามันไม่ค่อยลึกเหมือนเวอร์ชันสอง เราก็เลยคาเวอร์ชันสองไว้ให้ ส่วนใครที่อยากจะอัปเดตเวอร์ชันสาม สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ MINELEB หรือสามารถดาวน์โหลดได้ในกลุ่มชมรมนะครับ เรามีลิงก์ให้ หรือถ้าทำไม่เป็นติดต่อคุณเบล โอเคครับ
จัดไป
จัดไปครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับ การ
เปิดเปิดไฟไว้หน่อย
เปิดไฟไว้ก่อน โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำงานฮะ เราจะเห็นปุ่มการตั้งค่าของ Equinox มากมายนะครับ เมื่อกี้เราทบทวนกันอีกรอบเนาะ ปุ่มบวกลบเพื่อเพิ่มค่าหรือลดค่าในการตั้งค่านะครับ รูปเกือกม้าคือการเปิดโหมด All Metal หรือว่าค้นหาทุกอย่างสังเกตว่ามันจะมาหมดเลย เพราะฉะนั้นเจอเหล็กเจออะไรมันจะดังหมดนะครับ ตัดหายไปนะครับ ปุ่มชี้เป้ากดหนึ่งครั้งจะเข้าสู่โหมดการชี้เป้าทันที เพื่อหาตำแหน่งของของว่าตรงของมาอยู่ตรงใต้กลางกลางของจานค้นหาเราหรือยังนะครับ กดอีกครั้งเพื่อออก เปลี่ยนความถี่นะครับ เห็นไหม สี่ ของผมอัปเดตแล้วนะฮะ จะมี สี่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ นี่คือ แปดร้อย ถ้าเป็น หกร้อย จะมี สี่ ห้า สิบ และ สิบห้า แค่นั้นให้เลือกใช้นะครับ อ่า แต่ใช้ multi ดีที่สุดครับ ถามว่า multi ทำไมดีที่สุด
หาทุกอย่าง ได้ทุกอย่างหรือเปล่า
multi ดีที่สุดยังไง multi นั้นสามารถพูดง่ายๆว่ามันมีคลื่นหลายตัวที่ยิงออกไปครับ แล้วแต่ละคลื่นมันจะเก็บข้อมูลของแต่ละช่วงคลื่นของมันในการตอบสนองของเป้าหมายเนี่ยยิง ห้า มันก็จะวัดการตอบสนองของเป้าหมายกลับมา ยิง สิบ วัดการตอบสนองกลับมา วัด สิบห้า มันก็จะเก็บความถี่ที่ตอบสนองของ สิบห้า กลับมา หลังจากนั้นเอาความถี่ทั้งหมดผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาประมวลผล
ครับ
มันจะแม่นยำกว่าการใช้ความถี่แค่เพียงความถี่เดียว นี่คือ Nox จึงได้ลึกและนิ่งกว่าชาวบ้านเขานะครับ อันนี้คือเทคโนโลยี Multi ไอ คิว แบบคร่าวๆนะ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าภายใน
ครับ
นะครับ ว่าหลังจากการเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ย ตอนนี้เราเปิดเป็นแล้วนะครับ รีเซ็ตเป็น เปิดไฟเป็นใช่ไหม ทีนี้เรามาดูกันว่าการตั้งค่าเครื่องเนี่ย
ครับ
การเปิดเครื่องมาแล้วเราควรทำยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของการใช้งานขั้นต้นจนถึงละเอียดนะครับ
ครับ
ทีนี้การเปิดเครื่องมาเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยหลังจากเปิดเครื่องบูตเครื่องเสร็จดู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 เข้าสู่โหมดการทำงานแล้ว เราควรจะกดปุ่มฟันเฟืองครับ อ่า คุณเบลเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ไหมครับ
ครับ
อ่า ภาษา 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 ภาษามองโกเลียเนี่ยมันเขียนว่า noise cancellation เนี่ยไหมผมอ่านออก <laughs> หรือแปลว่าการภาษา
<laughs>
เรียกง่ายๆชาวบ้านเขาเรียกว่าการจูนอากาศแต่จริงๆมันคือการหาช่องที่เงียบที่สุดนะครับ
ครับ
อ่า หรือพูดง่ายๆว่าหลีกเลี่ยงการรบกวนที่เกิดจาก อ่า ไม่ว่าจะเป็นสายไฟนะครับ เสาส่งโทรศัพท์ อ่า หรือว่าเครื่องที่อยู่ใกล้ๆกัน โดยการหลังจากมากดตรงนี้นะฮะ เราจะต้องยก เราจะต้องยกจานชี้ไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ อย่าวางจานไว้กับพื้นนะครับ ให้ ให้ยกจานลอยไปอย่างนี้ แล้วถือให้นิ่งๆนะครับ จะใช้เวลาทั้งหมด แปด วินาทีในการจูนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูได้ฮะ หลังจากนี้ให้เรากดเครื่องหมายถูกผิดหนึ่งครั้งครับ เครื่องจะทำการจูนหาช่องสัญญาณที่เงียบที่สุดในการใช้งาน นะครับอ่ามันก็จะเป็นลบหกในการจูนแต่ละครั้งเนี่ยถามว่าทำไมไม่เท่ากัน มันก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณที่มันได้รับในขณะที่จูนครับ ในแต่ละครั้งมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ในรุ่น หกร้อย เนี่ยมันจะขึ้นไว้ เอ ยู นะครับ มันหมายถึงการ auto แต่ในรุ่น Nox แปดร้อย เนี่ยเราสามารถปรับลด หรือเพิ่มได้ด้วยตัวเองเพื่อหาช่องสัญญาณที่เงียบที่สุดในการใช้งานนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปใช้ใกล้กับเครื่องอื่น หรือว่ารู้สึกใช้ไปแล้วยกขึ้นในอากาศแล้วมัน มีเสียงกวนนะฮะลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เห็นไหมครับ เริ่มมีเสียงกวนในอากาศ เราก็ทำการจูน เพื่อให้มันเงียบลง สังเกตไหมครับว่าเงียบลงละ จากเมื่อกี้ที่มีเสียงจูน อาจจากที่มีเสียงกวนเนี่ยฮะ นี่คือการใช้งาน Equinox ในรูปแบบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลดลงมาก่อน อันนี้คือการจูนอากาศนะครับต่อไปคือการ
ครับ
ทำ ground balance ฮะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ การ ground balance คืออะไร ลงได้ครับ การ ground balance คือการกำจัด การรบกวนของแร่ออกไปนะครับ โดยที่เราจะต้องทำการวัดกับพื้นว่า พื้นตัวนี้มีค่าการรบกวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะแสดงออกมาเป็นตัวเลขให้เราเห็นนะครับ แต่จริงๆตัวเลขเนี่ยไม่ได้สะท้อนถึงค่าความรบกวนนะครับ แต่จะสะท้อนถึงชนิดของแร่ที่เครื่องกำลังเจอมากกว่านะครับ วิธีการทำนะครับ เมื่อเข้าสู่โหมด ground balance แล้วเราจะต้องกดเครื่องหมายถูกผิดค้างไว้นะครับ จะสังเกตว่าเลขจะกระพริบเร็วขึ้น จากนั้นเราจะทำการปั๊มจานนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปปั๊มกันในหน้างานจริง เพื่อให้เห็นการทำงานว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อกันอีกหน่อยครับ จากนั้นพอเราปั๊มเสร็จแล้วตัวเลขเริ่มนิ่งให้เราปล่อยนิ้วนะครับ เราก็ได้ค่าของแร่ที่อยู่ในดิน หลังจากนั้นเครื่องก็จะเดินเงียบด้วยความลึกดีที่สุด แต่บางครั้งบางคนถามว่าไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไร บางครั้งมันเกิดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมด ground balance แล้วเรากดเครื่องหมายถูกผิดนะฮะ สังเกตมันจะเกิดขึ้นเป็นบางครั้ง เห็นไหมครับ
อืมครับ
ตัวนี้คือ ground tracking ครับ ตัวนี้เป็นการบอกเครื่องว่ากรุณาทำ ground balance ให้ฉันอัตโนมัติ ผู้ใช้ก็ไม่ต้องคอยปั๊มครับ
ครับ
เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการเดินเครื่องให้ได้ความลึกที่ดีที่สุดเนี่ย คนส่วนใหญ่จะเลือกโหมด ground tracking ครับ เปิดทิ้งไว้นะครับ อ่า เพื่อให้เราก็ไม่ต้องปั๊มใจเลย เราก็เดินหาตลอด จากนั้นเครื่องจะทำการจูนอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ดูตัวต่อมา ตัวนี้ อ่า ผม ผมลืม ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง สังเกตไหมครับว่าโหมดของการใช้งานของเรา ตอนนี้เราพร้อมใช้งานอยู่ที่โหมดอะไรครับคุณเบล
หมวดปาร์ค
โหมด park หรือโหมดสวนสาธารณะนะครับทีนี้พอเรากดตั้งค่านะครับ
ปาร์คหนึ่งครับครับ
สังเกตไหมว่ามันมีโหมด park ขึ้นมาอันเดียว แต่พอเรากดไปถึงตั้งค่าที่สาม เฮ้ย มันมีรูปขึ้นมาหมดเลย
ครับ
ครับ บางอันก็มีเห็นไหมบางอันก็มีอันเดียวบางอันก็มีหมดเลยเห็นไหมบางอันมีสามอันนั่นเป็นเพราะว่าการตั้งค่าครับการตั้งค่าแต่ละอันมันกำลังบอกเราว่ากระทบกับอะไรบ้างถ้ามันขึ้นมาในโหมดเดียวที่เรากำลังใช้งานอยู่หมายถึงว่าการตั้งค่านี้จะกระทบกับโหมดที่เรากำลังใช้งานอยู่เท่านั้น
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากมันมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาครบทุกโหมดหมายถึงว่าการตั้งค่าตัวนี้จะกระทบทุกๆโหมดการใช้งาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในโหมดไหนเราจะมาใช้การตั้งค่าตัวนี้
ครับ
ตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้คือเสียงครับความดังความเบาของเสียงเราก็สามารถกดบวกลบได้โดยส่วนใหญ่แล้วเราใช้กันที่ยี่สิบห้าเลยดังสะใจลั่นทุ่งดังไปสามบ้านแปดบ้านครับตัวนี้เพื่อให้ฟังเสียงง่ายที่สุดนะครับนะอ่าทีนี้อันนี้เป็นการตั้งค่าแบบธรรมดาทีนี้มันจะมีในรุ่นแปดร้อยเนี่ยหรือหกร้อยจะมีการตั้งค่าแบบขั้นสูงนะครับซึ่งซ่อนอยู่ข้างในการตั้งค่าถามว่าจะเข้าสู่การตั้งค่าขั้นสูงได้ไงเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้ตัวนี้ก็คือเรื่องเสียงนะครับอ่าการตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยจะเริ่มต้นที่เสียงนะครับถ้าเรากดค้างไว้จะสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ขีดเส้นใต้ขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าคุณเบลเห็นนะแล้วมันก็จะมีเห็นไหมฮะตรงนี้เขียนว่า
ครับ
ที หนึ่ง สิบสอง ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีขีดแบ่ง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 ตรงนี้เอ๊ะมันคืออะไร ที หนึ่ง ถ้าเรากดเพิ่มเฮ้ยเลขมันก็เพิ่มใช่ไหมฮะอ่าตัวนี้คือการตั้งค่าความดังของแต่ละ
ครับ
section เสียงครับมันจะแบ่งออกเป็นห้าภาค ห้าภาคหนึ่ง ห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าส่วนนะครับตรงนี้กำลังบอกว่าเราต้องการให้เสียงช่วงที่หนึ่งเนี่ยดังแค่สิบสองหรือพูดง่ายๆว่าครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ของเสียงที่ดังจนสุดนะครับการแล้วโทนสองล่ะเราสามารถขยับได้โดยเครื่องหมายถูกผิดครับโทนสองดังสุดเลยยี่สิบห้าแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันดังยี่สิบห้าแล้วโทนนี้เราอยากให้มันเบาๆหน่อยเราก็ลดลงมาได้
ครับ อ๋อ
เห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าเราต้องเราต้องการเน้นช่วงที่สามช่วงที่สี่แล้วก็กดเครื่องหมายถูกผิดไปแล้วก็ให้เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วช่วงปลายเราไม่อยากหาเราไม่อยากให้มันได้ยินเลยเราก็ปิดสามารถปิดได้เลยนะครับ
อืม
ก็จะไม่ดังเลยในการค้นหาก็จะมาดังช่วงนี้ที่สุดดังช่วงนี้นิดหน่อยดังช่วงนี้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วแต่การตั้งค่าของเรานะครับอ่า
แล้วแต่เราเราถนัดแบบไหน
ใช่แต่โดยแนะนำแล้วผมแนะนำว่าอ่าก็ตั้งให้มันเท่ากันทุกอัน
ครับ
อ่าอันนี้เป็นทิปนะครับอ่าค้นพบโดยช่างพรของเรานั่นเองนะครับช่างพรค้นพบว่าการตั้งค่าเสียงให้ดังให้หมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความลึกของของด้วยโดยบังเอิญนะครับโดยที่แม้แต่ผมเองก็ไม่รู้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโทนหนึ่งหรือโทนไหนเปิดให้มันลั่นทุ่งเลยครับ
อืม ครับ สุดแล้วเปิดดังทุก ทุกโหมดไปเลย
ใช่ครับเปิดเปิดดังทุก section ไปเลยเปิดดังทุกส่วนเลยให้มันยี่สิบห้าเต็มที่นะครับยี่สิบห้า
ครับ ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแบบนี้ช่างพรทดลองแล้วบอกว่าได้ความลึกเพิ่มขึ้นมานะครับโดยเฉพาะของวัตถุที่มีแกนตั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับหลังจากนั้นเรากดไปการตั้งค่าขั้นต่อไปตัวนี้เห็นไหมฮะว่ากระทบสามโหมด
ครับ
นะครับตัวนี้คือเสียงฮัมครับหรือเสียงคราง ได้ยินไหมครับอ่าเสียงครางของ
ครับ
Equinox เนี่ย ในโหมดสามโหมดนี้มีประโยชน์ยังไง ประโยชน์ของมันมีอย่างเดียวครับ คือบอกว่าเครื่องกำลังทำงาน
อืม
มันไม่เหมือนในเครื่องรุ่นเก่าๆ หลายคนจะเข้าใจว่าเสียงฮัมเนี่ยช่วยให้ได้ความลึกที่เพิ่มมากขึ้น แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เสียงฮัมแค่บอกให้เรารู้ว่าเครื่องทำงานอยู่ สังเกตนะครับ ลองดูนะ ถ้าเราเปลี่ยนโหมดการทำงาน เสียงฮัมจะหยุดไปช่วงเวลาหนึ่ง เห็นไหมครับเสียงฮัมจะหยุดไปช่วงเวลาหนึ่ง
อืมครับครับ
นั่นหมายความว่าตอนนี้เครื่องยังไม่พร้อมทำงาน ถ้าเกิดเสียงฮัมมันหายไปแล้วเราแกว่งเนี่ย นั่นแปลว่าเราจะไม่เจออะไรเลย เพราะเครื่องยังไม่พร้อมค้นหา
อืม
เพราะฉะนั้นเสียงฮัมเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องของ การบอกว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่
ครับ
ครับ เสียงฮัมยังมีประโยชน์อีกอย่างครับ มันจะมีเสียงฮัมขาด มีลูกค้าหลายคนสังเกตหูดีมากเลย คุณมดครับ มีกิฟให้ผมหน่อยไหมครับ โยนมาได้เลยครับ เหรียญบาทใหม่ๆก็ได้ครับ เหรียญบาทใหม่ที่เป็นเหล็กอย่างนี้
เริ่มเฮาแล้วไม่ค่อยได้พูด
เหรียญบาทใหม่ก็ได้ กิฟก็ได้ เหรียญบาทใหม่นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของเหล็กค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะทีนี้เราจะสังเกตว่าในการค้นหาของเราเราตัดเหล็กออกใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ดูนะครับ ลองตั้งใจฟังเสียงดีๆอ่ะ อ่ะ อันนี้มันใช่ไหมเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เหล็ก ต้องอันเป็นอันที่เป็นเหล็กจริงๆเดี๋ยวนะ มีมีอะไรที่เป็นเหล็กเล็กเหล็กเลยไหม อันนี้ล่ะ อ๋ออันนั้นก็น่าจะพอได้ครับ ไม่รู้เป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า
อลูเป็นอลู
อลูอ่าโอเค ไม่เป็นไรครับ อ่าไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว เราต้องลองยกจานขึ้นหน่อยเพราะที่พื้นน่าจะมี อ่ะได้จริงด้วยเพราะว่าที่พื้นที่พื้นมันมีเหล็กเส้นอยู่มันทำให้เกิดการรบกวนดูนะฮะเหรียญบาทใหม่นะมีส่วนประกอบของเหล็กนะครับลองตั้งใจฟังเสียงฮัมดูดีๆนะครับ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
ขาดไป
ใช่ครับเสียงฮัมขาด เสียงฮัมขาดเนี่ย เป็นการบอกกับผู้ใช้ว่า กำลังเจอโลหะที่เราตัดออกจากการค้นหา
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีเสียงฮัมเนี่ยลองดูนะฮะถ้าผมปิดเสียงฮัมเนี่ย ถ้าเราปิดเสียงฮัมเนี่ยเวลาเราเจอกับโลหะที่เราไม่ต้องการ เราจะไม่รู้เลยเพราะเครื่องจะไม่แสดงผลทั้งตัวเลขและเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเสียงฮัมจะช่วยบอกให้เรารู้ว่าเรากำลังเจอโลหะที่เราตัดออกจากการค้นหาออกไป อ่าลองลองดูใหม่นะฮะผมเปิดเสียงฮัม ดูนะครับ หน้าจอไม่แสดงผลตัวเลขไม่ขึ้น แต่เสียงฮัมขาด บอกให้รู้ว่าเรากำลังเจอกับ วัตถุที่เราตัดออกจากการค้นหานั่นเองอ่าแต่ถ้าเราเปิดเสียงเหล็กนะครับ เราก็ได้ยินเสียงของวัตถุ ตัวนี้ชัดเจน
อืมครับได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินไหมฮะ อ่าเพียงแต่ว่าเราเซตให้มันเบาไปเท่านั้นเอง เนี่ยได้ยินเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่านะครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับอ่าโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเดี๋ยวเรามาเบาเสียงฮัมกันโอเค ในโหมดการตั้งค่าของเสียงฮัมนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าขั้นสูงแทรกอยู่ด้วยเช่นกัน ถ้าเรากด เห็นไหมฮะ เราก็จะเจอ pitch pitch tone ออกเสียงยากจริงเลย pitch tone <laughs> ก็คือโทนของเสียงฮัมครับ บางคนไม่ชอบเสียงฮัมโทนต่ำๆ หรือบางคนมีปัญหาในการได้ยินนะครับ เขาก็สามารถทำให้เครื่องเนี่ย ปรับจำนวนเสียงปรับโทนเสียงที่แหลมหรือทุ้มมากขึ้นได้ เราก็สามารถปรับกันได้ อ่าผมปรับโทน ยี่สิบห้า นะฮะ ลองมาลองมาฟัง เสียงฮัมเปลี่ยนไปไหมครับ
ครับ
อ่าจากที่เมื่อกี้มันทุ้มใช่ไหมฮะก็เป็นเสียงแหลม
ใช่ครับ
เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงทุ้มก็ต้องทำการเสียงแหลมขึ้นอ่าอันนี้จึงออกแบบมาให้ผู้ที่
เนื่องจากคลิปมีความยาวขออนุญาตยกไปใน อี พี หน้านะครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ วัน Pro จานกันน้ำราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท Q30 ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ